สวัสดีครับ คุณเคยได้ยินไหมครับคำว่าอดีตคือรากฐานของปัจจุบันคำพูดนี้น่าจะคุ้นหูใครหลายคนนะครับ และมันก็เป็นอะไรที่ยากจะปฏิเสธ ว่าสิ่งที่ดีหรือร้ายในปัจจุบันที่เราเจอนั้น มันก็ล้วนแต่เกิดขึ้นจากการกระทำในอดีตของตัวเราเองครับ และก็แน่นอนครับ ว่าเรื่องที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็ล้วนแต่เกิดจากการทำความผิดพลาดในอดีตที่สะสมมา ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอดีตได้ก็ตาม แต่เรานั้นสามารถแก้ไขปัจจุบันที่ผิดพลาดที่มีสาเหตุมาจากการกระทำที่ผิดพลาดในอดีตได้ด้วยการคิดย้อนกลับไปคิดถึงจุดเริ่มต้น หรือที่เรียกว่าวิธีการ Zero Based Thinking Zero Based Thinking นี่ครับก็คือวิธีการคิดย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น โดยถามกับตัวเองว่าไอ้ด้วยประสบการณ์ของฉันในตอนนี้เนี่ยถ้าฉันเริ่มต้นใหม่ได้ จะมีอะไรบ้างในชีวิตที่ฉันจะมาย้อนกลับไปทำมันอีก ตัวอย่างก็เช่น ในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ถ้าตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ควรหยุดหรือควรไปต่อ ก็ลองให้ถามตัวเองดูครับว่า เฮ้ย ถ้าเราย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย ฉันจะเลือกที่จะทำความรู้จักกับคนคนนี้อยู่ไหมนะ ถ้าคำตอบที่ได้ของคุณคือไม่ครับ คุณนั้นก็ควรตัดใจแล้วก็หยุดความสัมพันธ์นี้ลงซะ ก็เพราะว่าประสบการณ์ในปัจจุบันของเรา มันได้บอกกับตัวเราในอดีตแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ควรจะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่แรก หรือแม้แต่ในเรื่องการทำธุรกิจ ถ้าตอนนี้คุณไม่รู้ครับว่าสินค้าชิ้นนี้หรือบริการนี้ควรไปต่อหรือเปล่า ก็ให้ลองคิดย้อนกลับดูครับ แล้วก็ถามตัวเองว่า อ้ายด้วยประสบการณ์ที่ฉันเจอในตอนนี้ ถ้ามันเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย ฉันจะยังขายของชิ้นนี้ หรือให้บริการนี้อยู่หรือเปล่านะ ถ้าคำตอบที่ได้ของคุณคือไม่ คุณก็แค่เลิกทำมันซะ ง่ายๆ แค่นี้แหละครับ การใช้ Zero Based Thinking นั้นเป็นการตรวจสอบปัจจุบันครับว่าเรานั้นทำผิดพลาดซ้ำเรื่องเดิมอย่างต่อเนื่องอยู่หรือเปล่า เพราะไม่มีใครครับสามารถบอกตัวเราเองได้ดีไปกว่าตัวเรา และตัวเราในปัจจุบัน และตัวเราในปัจจุบันที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาแล้ว ก็จะเป็นคนสามารถบอกกับตัวเราในอดีตได้เป็นอย่างดี การคิดแบบ Zero Based Thinking จึงเป็นการคิดแบบย้อนหลังเพื่อให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องนั่นเอง อ้อและก็ Zero Based Thinking นี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้กับหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การลงทุน การว่าจ้างคน และการคิดแบบ Zero Based Thinking นี้ครับ ก็ยังช่วยให้เรานั้นไม่ทู่ซี้ดันทุรังทำแต่เรื่องผิดพลาดเดิมซ้ำๆได้อีกด้วย ถ้าคุณในตอนนี้ยังไม่แน่ใจครับว่าสิ่งที่คุณทำอยู่นี้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ ก็ลองเอาวิธี Zero Based Thinking ไปใช้ในการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ของคุณดูนะครับ และถ้าหากคุณชอบเรื่องราวนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม